หากพูดถึงต้นแบบนักลงทุนระดับโลกไม่มีใครไม่รู้จัก Warren Buffett นะคะ ซึ่งมีคนไปถามเขามาค่ะว่าถ้าอยากรวยแบบเขาต้องทำอย่างไร คุณปู่ Warren Buffett บอกว่ามี ห้า อย่างที่ต้องทำไปติดตามกันในลงทุนนิยมคลิปนี้เลยค่ะ ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ วันนั้นคุณปู่ Warren Buffett อายุ หกสิบเก้า ปีค่ะ แล้วก็มีสินทรัพย์หรือว่ามีความมั่งคั่งอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านบาทนะคะ ในขณะที่วันนี้คุณปู่อายุ เก้าสิบสอง ปีแล้วนะคะ มีความมั่งคั่งอยู่ที่ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามจุดห้า ล้านล้านบาท พูดง่ายๆก็คือในช่วงที่ผ่านมานั้นคุณปู่มีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมาถึงกว่าสามเท่าตัวด้วยกันค่ะ แต่ย้อนกลับไปในวันนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ มีการประชุมผู้ถือหุ้น Berkshire Hathaway แล้วก็มีคนไปถามคุณปู่นะคะว่าอยากรวยแบบคุณปู่ที่ตอนนั้นเนี่ยมีความมั่งคั่งอยู่ที่ สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐต้องทำอย่างไรสิ่งที่คุณปู่อธิบายไว้นะคะ เฟิร์นขออนุญาตแชร์ออกมาเป็น ห้า ข้อใหญ่นะคะ ที่เราน่าจะนำไปปรับใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะเพิ่งเริ่มต้นหรือว่าเริ่มลงทุนมันแล้วก็ตามนะคะ อย่างแรกค่ะ ก็คือ compound interest หรือว่าดอกเบี้ยทบต้น คุณปู่บอกเลยนะคะว่าดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของผู้ลงทุนเลยค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยทบต้นเปรียบเสมือนก้อนหิมะที่ถูกกลิ้งลงมาบนเนินนั่นเองค่ะส่วนเคล็ดลับที่สองก็คือต้องเริ่มต้นให้เร็วหรือว่า start early ค่ะ คุณปู่บอกไว้นะคะว่าตัวเขาเองเนี่ยเริ่มกลิ้งก้อนหิมะตั้งแต่อยู่บนยอดเขาเลยนะคะ จากก้อนหิมะเล็กๆก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามเวลาที่ผ่านไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือถ้าใครเริ่มต้นเร็วย่อมได้เปรียบ คุณปู่บอกไว้นะคะว่าจริงๆแล้วก้อนหิมะถ้าอยากจะทำให้ใหญ่มีอยู่แค่สองวิธีเท่านั้น วิธีแรกก็คือเริ่มต้นให้เร็วแบบคุณปู่นะคะ เริ่มกลิ้งมาตั้งแต่อยู่บนยอดเขาเลย ก็คือเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆ กับวิธีที่สองถ้าใครบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้เริ่มตอนอายุน้อยเริ่มตอนนี้ได้ไหมได้ค่ะ แต่ต้องมีอายุให้นานขึ้นหรืออยู่ให้ยาวขึ้นใช้ชีวิตให้คุ้มหน่อยนะคะ เพราะว่านั่นจะหมายถึงเวลาที่คุณค่อยๆสะสมก้อนหิมะ ค่อยๆนำก้อนหิมะกลิ้งลงมาจากเขาได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะส่วนวิธีที่สามก็คือการเลือกหุ้นนะคะ คุณปู่เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าถ้าใครมีเงินสัก หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็นเงินไทยราวๆ สามแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นคุณปู่ คุณปู่บอกจะเลือกหุ้นของบริษัทขนาดเล็กค่ะ หรือว่า small company นะคะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นมีสองเหตุผลค่ะ เหตุผลแรกก็คือต้นทุนนั้นไม่เยอะนะคะ เพราะว่ามีแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ จะไปซื้อหุ้นใหญ่ก็ซื้อได้ไม่มากนะคะ ซื้อหุ้นเล็กน่าจะตอบโจทย์กับต้นทุนที่น้อยมากกว่า ส่วนเหตุผลที่สองนะคะก็คือหุ้นของบริษัทเล็กๆมักจะมีโอกาสมากกว่าค่ะ เนื่องจากว่ามีบางคนมักจะมองข้ามบริษัทเหล่านี้ไปนะคะ ดังนั้นถ้าเราเลือกหุ้นที่ดีของบริษัทเล็กๆได้ เราก็จะเป็นคนที่คว้าโอกาสใหญ่ได้เช่นกันค่ะ วิธีที่สี่นะคะก็คือนักลงทุนต้องปกป้องตัวเองไว้ให้ได้นะคะ เหมือนที่คุณปู่เคยพูดบ่อยๆนะคะว่าอย่างแรกก็คืออย่าทำให้เงินต้นหาย อย่างที่สองคือกลับไปอ่านข้อแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการปกป้องตัวเองไว้ให้ได้คุณปู่บอกว่ามีอยู่สองอย่างค่ะ หนึ่งคือต้องใช้ความรู้ที่เรามีกับสองคือต้องใช้สัญชาตญาณต้องใช้สองอย่างนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ ส่วนนิยามของนักลงทุนที่ชาญฉลาดคุณปู่บอกว่าต้องเป็นคนที่รู้ว่าตัวเองรู้อะไร แล้วก็ต้องรู้ด้วยว่าตัวเองไม่รู้อะไรนะคะ และที่สำคัญไม่เห็นโอกาสลงทุนต้องคว้ามันเอาไว้ให้ได้เลยนะคะ รวมถึงเรื่องของการลงทุนคุณปู่บอกว่าอย่าไปหวังเลยนะคะ ว่าจะมีใครคิดเหมือนเรา หรือแม้แต่มีใครเข้าใจสิ่งที่เราพูดเพราะว่านั่นเป็นเรื่องที่ยากทีเดียวค่ะส่วนเคล็ดลับสุดท้ายข้อที่ห้านะคะก็คือการซื้อกองทุนดัชนีนั่นเองนะคะหรือว่า Index Fund ค่ะ ปกติแล้วถ้าเลือกหุ้นเองได้เราก็อาจจะไปเลือกหุ้นขนาดเล็กอย่างที่บอกไป แล้วก็เข้าไปทำความเข้าใจกับหุ้นที่เราเข้าไปลงทุนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจหรือว่าไม่มีเวลามากพอ คุณปู่แนะนำเสมอนะคะว่าให้ลงทุนในกองทุนดัชนีอย่าง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ค่ะ เนื่องจากว่ากองทุนดัชนีนั้นมีข้อดีหลายด้านทีเดียว อย่างแรกเลยนะคะก็คือเป็นการกระจายการลงทุนอยู่แล้ว เนื่องจากว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็จะลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ในแต่ละอุตสาหกรรมรวมแล้ว ห้าร้อย ตัวนั่นเองนะคะ กับอย่างที่สองคือมีต้นทุนที่ต่ำค่ะ เนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมในการบริหารจัดการกองทุนจะน้อย เพราะว่าผู้จัดการกองทุนไม่ต้องทำอะไรมากนะคะ แค่ลงทุนล้อไปกับดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เท่านั้นเองค่ะ แต่พอเลือกแล้วนะคะก็ใช่ว่าลงทุนทีเดียวแล้วจบค่ะ คุณปู่แนะนำอีกสองข้อด้วยค่ะอย่างแรกก็คือพยายามลงทุนให้เป็นอัตโนมัตินะคะ ถ้าตามที่เราคุยกันเสมอก็คือ dollar cost averaging ค่ะ การซื้อกองทุนดัชนีไปเรื่อยๆ ก็เท่ากับเราค่อยๆเพิ่ม snowball ของเราให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ และอย่างที่สองคือต้องลงทุนระยะยาวอย่างที่คุณปู่บอกไว้นะคะ ถ้าอยากให้ snowball ของเราใหญ่ขึ้นต้องลงทุนให้นานพอค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นให้เร็ว หรือแม้แต่การมีชีวิตให้นานขึ้น เพื่อให้เงินได้ทำงานนานหน่อยนั่นเองค่ะ นั่นคือเคล็ดลับ ห้า ข้อนะคะ ซึ่งคุณปู่ตอบคำถาม หลังจากมีคนถามว่าอยากจะรวยแบบ Warren Buffett ต้องทำอย่างไร แต่คุณปู่ทิ้งท้ายไว้น่าสนใจค่ะ บอกว่ามูลค่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นความมั่งคั่งที่คุณปู่มีณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นั้น ไม่ได้มีความหมายสำหรับเขาค่ะ เพราะเมื่อถึงระดับหนึ่งนะคะ เงินจะสร้างการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น คุณปู่ยังบอกด้วยนะคะว่าถ้าวันนี้มีใครเนี่ยมาขอแบ่งส่วนแบ่งความมั่งคั่งที่เป็น significant percentage เลยนะคะ ก็คือความมั่งคั่งที่มีนัยยะสำคัญของเขาออกไป เพื่อแลกกับเวลาที่เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ เขาบอกเขายินดีที่จะแลกเลยค่ะดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้นะคะ ก็คือเราต้องลงทุนให้เร็วในสิ่งที่เรามีความเข้าใจ และถ้าใครอยากหาโอกาสนะคะ ถ้าคุณสามารถเลือกหุ้นเองได้ไปเลือกบริษัทขนาดเล็กหน่อยนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะใช้กองทุนดัชนีนะคะ ก็สามารถซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ในมุมมองของคุณปู่ Warren Buffett ได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ท้ายที่สุดค่ะ คุณปู่ย้ำเสมอว่าให้ความสำคัญกับเวลาด้วยนะคะ ทั้งเวลาในการทำให้สโนว์บอลก้อนเล็กๆกลายเป็นก้อนใหญ่ๆ กับเวลาในการใช้ชีวิตค่ะ เพราะว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวเลยนะคะ ที่เราไม่สามารถเรียกคืนกลับมาได้ ไม่ว่าจะมีเงินมากน้อยแค่ไหนก็ตามค่ะ